สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะมื้อนี้มาตามตัวเลขที่วัดปู่สี่หกนะคะ มาขอนำแม่พิมผ้าเนาะ
เอาคนลงคนเล่นเอาดอกสูงแค่กันนี่เอานั่น
แล้วก็มาตามเลขนิมิตน้ำปูนะคะเนาะ
เออลงนั่นต่ำตัวลงนี่สูงว่าเอาตัวไปตัว
ค่ะเฮาก็จะมาจุดธูปนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะเนาะ
ดินมันนั่นสูงก็ลงมันเลิกตัวนั้นตัว
นะคะ ที่มาขอนำย่าแม่พิมพานะคะย่าแม่ตะเคียนเฮานี่นะเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็จะมาจุดอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะแม่หมูเป็นผู้จุดเนาะค่ะเนาะผู้ใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ นะคะเนาะเฮาก็มาตามนี่ละทางตัวเลขนิมิตน้ำปูนะคะ เลขฝันจากปู่สี่หกแล้วก็เลขจุดธูปนะคะเนาะ ค่ะไปรับชมรับฟังนำกันเลยเนาะค่ะ ค่ะนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ได้มาจุดธูปอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดหนึ่งกันยายน
โอ้ส่วนอันย่ายอันย่ายผู้เก่าบ่ครับ
เออ
เนาะมาขอกับแม่หมูอีกแล้วเนาะค่ะ
แล้ว
คือเราก็จุดธูปเนี่ย
เป็นงวดที่สามแล้วเนาะค่ะเนาะ
เราได้ทุกงวดแล้วมานี่
งวดที่สามแมันบ่
จุดธูปขอผู้หมด
งวดว่างหันเฮาได้
ว่าว่าหันนั้น
แปดห้าห้าไปออกเลขท้ายสามตัว
พี่น้องป้องไปเล่าจากปูนก็เจ้าจะได้เป็นแสนหมด
อ่าเห็นเห็นงูจีครับ
หนูว่าแล้วปูเลยเขียนเลขเจ็ดเจ็ดนี่
งูสองตัว
เห็นงูสองตัว
ก็เลยการเจ็ดสองไว้น้ำ
แม่นแล้วครับเพราะว่างู
ฝันบ่ปู
เออ
สองตัวเนี่ย
งูสองตัวเนาะ
ลงมาแล้วไป
ขึ้นไปแต้มนึงเป็นเจ็ดแปดตัว
อืม
กันไว้เจ็ดสอง
อืม
นางโหดเนาะอยู่นางหมู
งูสองตัว
มันซ้ำนี่บ่เจ้าค่ะปู
วันจำได้หรอ
งูสองตัว
งูสองตัว
เป็นปริศนาบ่เจ้าค่ะนี่
เออปริศนา อันนี้เรื่องเทิงนั่นนั่นเพิ่นบอกว่าเลขจุดสุดเพิ่นนั่น ตัวสามตัวเทิงอ่ะ
อืม
แล้วก็เลขจุดสุดเลขจุดสุดแม่น่ะว่าท่าน
โอ้ยบ่เห็นบ่ว่ามันยังไง
ว่ามันก็ดังคุยกันอยู่หันนี่แหละมันก็ว่าเลขสิออกอยู่หันก็ออกทั้งบนเลยที่สองสาม
งวดว่าให้ตัวใดวัดป่า
อืม
งวดนี้มันก็ว่าเลขอยู่เบิ่งเลขอยู่สุดแม่บ่เห็นบ่ว่าท่านเพิ่นว่าเพิ่นถาม
ตัววัดป่ามันว่า
อืม
ให้ตัวใด
บ่ครับอันนั้นเพิ่นบ่ให้หรอกครับ
บ่
บ่ให้
พอคือหูว่าเพิ่นให้เลข
เหมือนนั่นเจอคือตัว
เออ
ให้มันนั่นให้มันเข้าก็ยังงั้นงูนอนในโกดนะครับ
จักจักแล้วอันนี้งูสองตัวเพิ่นว่า
อืม
งูนอนในโกนตอนนั้นจะซูนบ่
อ่างูนั่นตัวเจ็ดศูนย์อันนี้งูน้อยงูอันงูน้อยสองตัวว่าท่านเพิ่นว่า
เออเจ็ดศูนย์
งูหน่อย
อืม
ที่ว่าหนึ่งเจ็ดป่ะเจ้าค่ะ
จักแล้ว
อืม
งูหน่อย
การแปลตัวพากันแปลตัวเพิ่นว่างูน้อยสองตัวเพิ่นว่า
อืมค่ะ อืม
เพิ่นบอกสิล่ะ
งูน้อยสองตัว
เออ
อืม ก็แจ๋ว
แปล
เจ็ดเจ็ด งูสองตัวสองเจ็ด
นี่ที่เป็น
อืม
เท่านั้นล่ะ
งูน้อยเขาจะออกสิบเจ็ดซะ
อ๋อ แม่นอยู่ค่ะงูหน่อย
เพิ่นว่างูน้อยเด้เพิ่นบ่ได้ว่างูใหญ่เด้งูน้อยสองตัวเพิ่นว่า
อืมมันก็เสื้อเบิ้นละ
จ้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ก็เลยเขียนนั่น
สองสองเจ็ดเท่านั้นนี่น่ะ
เขียนเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่ขึ้นแต้มไม่ได้ซื้อหรอก
อืม
เจ็ดแปดเป็นเลขเตรียมรถ ก็เลยเขียนเขียนแต้มแต้มไว้
อืม
นี่เขาเจ้าเจียมรถ
เดี๋ยวเขาจะเอามาเจิมรถจ้ะ
อันนั้น อันศูนย์สามเก้าเนี่ยครับสัน
อืม
เพิ่นว่าเลขอยู่สุดเพิ่น
งวดงวดมันมันก็ออกสองสามนะครับเนาะ
เออ
อืม
เลขที่สุดนี่
มาออกสองสามหันวันนี้มันว่าเห็นเลขอยู่สุดแม่ว่าเพิ่นว่า มันไม่เลขอยู่สี่ตัวห้าตัวแล้วก็เลขจับออกมาซ้ำนี่ ไม่เลขหาตัวแต่ว่ามันซ้ำกันซื่อ
อันเจ็ดเจ็ดเนี่ยผู้ฝันว่าเห็นงูสองตัวเนาะครับเนาะ
งูน้อยสองตัวเพิ่นว่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดสอง เพราะว่าเจ็ดเพราะว่างูสองตัวมันต้องเป็นสองเจ็ดก็ได้เนาะเป็นก็ได้เนาะ
อืม
เป็นแม่ยิ่งเนี่ยมามาบอกมาบอก
อืม
แม่ยิ่งผู้เฒ่า
อืม
งูน้อยสองตัวได้ปูแต่มันว่าเพื่อเดี๋ยว
อืม
อืม
มันจะเป็นสี่มันจะเอาเอาสี่ใส่บ่ซั่นเด้
เอา เอาผู้
สี่
เอาผู้สอนมาเป็นเจ็ดเก่าครับ
จักแล้ว
อืม
ผู้บอกไปหลายตีไปหลายหลายตัว
ว่า
สองตัวแล้ว
งูน้อยสองตัวมันว่า
อืม
มันที่ออกได้สิบเจ็ดมันที่ออกรู้แต่สิบเจ็ด
โอ้สิบเจ็ด
สองมันก็ว่าสองแล้วมันก็ต้องเป็นเจ็ดสองนั่นตัว
จักละ
สองมันบอกเป็นตัวเลยดิ
ปัญหา ปัญหาเป๋านะ
อ่า อันตัวสามตัวนั่นเลขอยู่สุดเพิ่นมันว่าเบิ่งเลขอยู่สุดแม่ในเด้อเพิ่นว่า ซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่ว่าซั่น
จะ
อืมแม่นอยู่ครับ
เพิ่นว่า ก็นั่นได้ซื้อฮอดหาใบบ่นั่นสามศูนย์สามนี่
อืม
สามศูนย์สาม
เขามาขายหาใบบ้านเลยซื้อเอาหกร้อย
สามศูนย์สามเลขอยู่สุดแม่เพิ่นน่ะบ่
นี่เด้ว่ามันยังเหมือน
อ่า บ่หันเพิ่นก็ว่าอยู่หั่นล่ะเพิ่นตั้งคุยกันอยู่หั่นมันก็ออกอยู่หั่นล่ะ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็ว่าอยู่สุดแม่เห็นบ่เพิ่นว่า มันสามเก้าเก้าสามบ่ออกอีก
นี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
มาเบิ่งดิถูก
ที่ปูฝันนิมิตนะคะ ปูกตีให้ อันนี้อยู่ชุดแม่นะคะศูนย์สามเก้านะคะ อันนี้งูน้อยสองตัวปูกตีให้เจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็ กันนะคะเจ็ดแปดนะคะ งูน้อยสองตัวก็กันอีกค่ะเจ็ดสองนะคะเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งนะคะเนาะถ้าผู้ใดได้นอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์มา ฝากในเด้อค่ะเนาะเป็นแนวทางนะคะ
บ่ได้แปลมัน งูน้อยสองตัวเพิ่นว่า
งูน้อยสองตัวก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสำนั้นแล้วเนาะเจ้าค่ะ
แม่นครับมันเป็นก็ยังงูหน่อย เห็นเป็นก็งูน้อยอยู่ในโกนไข่อยู่เนาะครับเนาะมันดิตรงไปเลยเจ็ดศูนย์เต็มเลย
อ่า ถ้าถ้าเขากันคันว่างูเกี่ยวกับงูนี่มันยังแม่นอยู่เด้เพิ่นว่า เขาเจ้าว่า
จ้ะ
คืองูน้อยน้อยในโกนเห็นบ่
ครับ
เจ็ดศูนย์มันบ่
เจ็ดศูนย์ได้เหรอนั่นน่ะ
เจ็ดศูนย์เต็มๆแล้วเขาตรงๆเลยเจ็ด
อันนี้ก็งูน้อยสองตัวนะ
อันนี้งูน้อยสองตัวเพิ่นว่า
สั้นๆคือกันเนาะเจ้าค่ะปู
เจ็ดสองเท่านั้น
เจ็ดสองบ่คุณพ่อ
เอางูน้อยสองตัวอันอันนี้เพิ่นบอกเป็นตัวเลยดิ สองน่ะเพิ่นสองแม่เพิ่นบอกเลยดิสองอ่ะ
สองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดจังซี้วะ
เออ
เจ็ดเจ็ดสองนี่แหล้ว
จ้ะ
โอ้ย
บันที่เขาว่าเศร้าซะเห็นไหม
ค่ะนี่เนาะ จุดมาละค่ะท่านผู้ชมได้สองโตมาแล้วสามเจ็ดนะคะ จุดเป็นงวดที่สามแล้วเนาะงวดแรกก็ได้หกเก้านะคะงวดที่สองได้ห้าห้านะคะ ไปออกเลขท้ายสามโตลอตเตอรี่นะคะ มางวดนี้มาจุดอีกเนาะค่ะเนาะเฮ้อหัวแหลมเลย
ฮะ
สามเจ็ดสี่เนี่ยเลย
หนึ่งบ่ บ่
คิดว่า
แต่ว่านั่นแต่ว่าเกตทีแล้วผู้เฒ่ามาบอกว่างูน้อยสองตัว
หืมเจ็ดสี่เป็นผู้เฒ่าติปัว
เอาผู้เฒ่าผู้เพิ่นยิ่งได้ว่า
ผู้หญิงเป็นสี่
ผู้เฒ่ามันยิ่งว่างูน้อยสองตัว
งูเป็นเจ็ดจังซี่บ่
ว่าว่าจะมัดอีหยังนี่ก็อ่อนเลย
ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
เออก็จะสอบเขาสอบยังไปคนเดียวล่ะ
โอ้เขากับเลขปูแน่เลย
สามเจ็ดสี่หลีปู
เนี่ย
สามเจ็ดสี่อีหลี
เขาจะขายให้บ่ล่ะ
ดังแล้ววะปู สามเจ็ดสี่ โอ้เนาะค่ะเนาะเขากับเลขฟันปูเลยค่ะ ผู้หญิงมาบอกนะคะ ว่างูน้อยสองโตเนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นสองเจ็ดสี่นี่สิตรงเป๊ะเลย
มาแล้วตัวที่สาม